สำหรับช่วงนี้นะคะจะพาไปดูเทคนิคการออกแบบบ้านและการเลือกซื้อบ้านค่ะ ซึ่งนอกจากจะอยู่สบายแล้วนะคะ ยังคำนึงถึงเรื่องของการประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ติดตามได้ในช่วง InShare ค่ะ
ของขวัญชิ้นใหญ่ที่เป็นรางวัลให้กับชีวิต มักจะแตกต่างกันไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถยนต์ หรือแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวปีละครั้งให้ได้ผ่อนคลาย จากการตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งปี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องพื้นฐานชีวิตแล้วล่ะก็ คงนึกถึงบ้านมาเป็นอันดับแรกๆ และหลายคนก็อยากจะมีบ้านดีๆสักหลัง เป็นจุดรวมที่ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับคนในครอบครัว แถมการซื้อบ้านยังจัดเป็นการออมเงินประเภทหนึ่งด้วย เพราะว่าราคาบ้านที่อยู่อาศัย นับวันมีแต่จะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆ การเลือกซื้อบ้านจึงไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมล่ะคะ เพราะมีหลายสิ่งที่ต้องคำนึงถึง ทั้งวงเงินที่จะซื้อบ้าน คุ้มค่ากับพื้นที่หรือเปล่า ทำเลที่ตั้งเป็นยังไง การเดินทางใกล้ทางด่วนติดแนวรถไฟฟ้าไหม มีห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง มีความปลอดภัย และสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพการก่อสร้างบ้าน Escape Serene โครงการบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ของ Happy Land Group จะตอบโจทย์นี้ได้ด้วยแนวคิด ประสบการณ์ความสุขไซส์ใหญ่ เพื่อทุกการใช้ชีวิต ซึ่งมีทั้งบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ดีไซน์เก๋จำนวน 250 ยูนิต ขนาด 50-93 ตารางวา ส่วนการออกแบบเน้นประโยชน์ใช้สอยในทุกตารางนิ้ว หน้าต่างทุกบานเปิดรับทิศทางลม เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เมื่อไม่ร้อนก็ไม่ต้องเปิดแอร์ให้เปลืองค่าไฟฟ้า
จริงๆ Escape Serene เนี่ยเราหยิบยกคุณลักษณะของธรรมชาตินะครับ เรื่องของ แรงลมเรื่องของทิศนะครับของแสง เพราะว่าบางทีเนี่ยบ้านอาจจะต้องได้รับ ลมนะครับในมุมที่ต้องพักผ่อนนะครับ แล้วก็รับแสงแดดในเรื่องของการฆ่าเชื้อหรือความสว่างนะครับ โดยเฉพาะอย่างห้องนอนเนี่ยเราก็อาจจะให้รับเรื่องของแรงลมนะครับ แล้วก็ห้องรับแขกอาจจะเรื่องของแสงเรื่องของ ธรรมชาติครับผม
ขณะเดียวกันรอบๆโครงการยังจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสวนสวยกว่า 6 ไร่ สระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม เข้าออกด้วยระบบ Key Access Card มีกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมง ชวนมาสัมผัสโครงการ Escape Serene ที่บางนา ซึ่งปัจจุบันมียอดจองแล้วกว่า 30% หากพูดถึง Prime Now แอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์จาก Amazon ที่เมื่อสั่งปุ๊บ ของก็จะมาส่งปั๊บภายใน 2 ชั่วโมง หลายๆ คนก็คงจะรู้จักและมีโอกาสได้ทดลองใช้กันแล้ว แต่นับจากนี้การสั่งของทาง Prime Now จะมีความพิเศษมากขึ้น เพราะเราสามารถสั่งของได้เพียงแค่เปล่งคำสั่งเสียงผ่านอุปกรณ์ Alexa ที่มีรูปร่างคล้ายลำโพงขนาดเล็ก ไม่จำเป็นต้องเข้าแอป กดเลือกสินค้าและกดปุ่มชำระเงินอีกต่อไป แต่ว่าการใช้อุปกรณ์ Alexa ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในเมืองที่รองรับแอปพลิเคชัน Prime Now ได้เท่านั้น
Alexa, order more dog food.
Based on your order history, I found Taste of the Wild dry dog food with roasted bison and venison. It's $53.69 total. Would you like to buy it?
Yes.
โดยเหล่านักช็อปสามารถสั่งซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสิ่งของต้องห้ามในประเทศนั้นๆ ผ่านทาง Alexa ได้อีกด้วย เมืองที่เห็นจะมีการใช้งาน Alexa อย่างแพร่หลาย คงหนีไม่พ้นเมืองใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นซีแอตเทิล วอชิงตัน หรือบางส่วนของเมืองโอไฮโอ แหมสมกับเป็นประเทศแห่งเทคโนโลยีจริงๆนะคะ
โลกเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีสมัยนี้ก็จะมาช่วยตอบสนองความต้องการตรงนี้ได้นะคะ รวมถึงช่วยทุ่นแรง SME สมัยนี้ แล้วก็เพิ่มศักยภาพได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะสำหรับช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครหยุดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ก็อย่าลืมมาสกิดไอเดียกับ InnoLife ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ